สเวตเตอร์คอกลมโอเวอร์ไซส์เกรด A ป้ายน้องม้าของเรานะจ๊ะ ตัวแรกคือเป็นน้องโค้ก โค้กแบบนี้สวยมากแล้วคือสีสดมากนะคะ สภาพเกรด A ใหม่ๆ คุณแม่จ๋าน้องสนูปค่ะตัวนี้ พี่ตัวนี้นะ เกรด A นี่ ไม่ต้องทำอะไรเยอะสำหรับเกรด A นะคะ เอาไปแค่รีดก็ได้แต่บางคนจะซักจะรีดก็แล้วแต่ Pink Panther คุณพี่งานดีนะ นี่ใครเจองานการ์ตูนสกรีนน่ารักน่ารักนะคะ เป็นหัวผ้าคัดแยกได้เลย CK Big Logo สวยเลยตัวนี้ใหม่มากเลยนะคะ แบรนด์หรือหัวผ้ามีให้ลุ้นนะพี่ แต่ที่ไม่ต้องลุ้นคือความสะอาดที่ชอบตัวนี้มากคือเป็นคนที่ชอบสีนี้ แล้วเป็นปักอะพี่ ปักสวยมากนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหัวผ้าเหมือนกันนะนี่ตัวสกรีนสวยๆนะคะ คัดแยกเอาขายแพงหน่อย ตัวไม่สวยขายถูก ตัวนี้ CK นะคะ งานกระสอบมันจะประมาณนี้เลยคุณพี่ น้องแชมป์ค่ะ ไม่สามารถที่จะขายราคาเดียวกันได้ทุกตัวนะคะ ทุกคนนี่ตัวสกรีนน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ ก็เป็นหัวผ้าได้นะ สีพื้นก็มีสกรีนก็มีนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,900 นะคะ คุณพี่เป็นงานเกรด A นะ 45 กิโลนะคะ ประมาณ 100 ตัวบวกลบได้นี่ตัวนี้ NFL สวยๆนะคะ เอาไปรีดก็สวยแล้วคุณพี่เกรด A ไม่ต้องทำอะไรเยอะเห็นตัวนี้งานปักนะคะ มันจะใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ เนี่ยคอปกก็มีนะ สวยๆ